พิมพ์วันนี้ไปทำการบ้านที่บ้านเรานะ ได้ดิ พิมพ์เด็กสาวตอบเพื่อนไป พิมพ์เป็นเพื่อนของฝน เธอเป็นคนสวยระดับหนึ่งในโรงเรียน มีผู้ชายเข้ามาจีบเธอเยอะ ต่างจากฝน ฝนเป็นเด็กอ้วนจึงมีแต่คนมาแซวเธอซะมากกว่า วันนี้เป็นอีกวันที่ฝนชวนพิมพ์ไปทำการบ้านที่บ้านของเธอ สวัสดีค่ะคุณแม่ พิมพ์ยกมือไหว้แม่เพื่อนก่อนที่ทั้งคู่จะเดินขึ้นห้องของฝนไป ฝนเปิดเพลงได้เปล่า ได้ดิ เดี๋ยวฝนไปหยิบลำโพงมาให้ พูดเสร็จฝนก็เดินไปหยิบลำโพงพร้อมกับเปิดพัดลมให้เพื่อน ทั้งคู่ทำการบ้านไปด้วยฟังเพลงไปด้วย กว่าจะเสร็จพระอาทิตย์ก็ตกดินไปแล้ว หนูพิมพ์กินข้าวก่อนแล้วค่อยกลับนะลูก ค่ะ พิมพ์ขานตอบเบาๆ แล้วยิ้มให้แม่ของเพื่อน หลังจากนั้นฝนก็ชวนพิมพ์มานั่งรอที่โต๊ะอาหาร ที่มีลุงเอกนั่งรออยู่ก่อนแล้ว รอแป๊บหนึ่งนะ ใกล้เสร็จแล้วลูก มีอะไรให้หนูช่วยไหมคะแม่ ฝนถามแม่เมื่อเห็นว่าตอนนี้กำลังยุ่งอยู่ในครัว ดีเลยมาหั่นผักให้แม่หน่อย ค่ะ พิมพ์นั่งรอไปก่อนนะ อืมอืม พิมพ์ตอบเพื่อนไป แล้วก็ก้มเล่นโทรศัพท์ สักพักเธอรู้สึกเหมือนมีสายตามองเธออยู่ เธอเลยเงยหน้าขึ้นไปมอง ก็เห็นลุงเอกมองมาที่เธอ พิมพ์รู้สึกอึดอัดที่มีคนมาจ้องมองเธอแบบนั้น เลยเอ่ยถามคุณลุง มีอะไรหรือเปล่าคะ เปล่าหรอกจ้า หนูพิมพ์นี่สวยจังเลย ตรงนั้นก็โต มองมุมไหนก็สวยไปหมด พิมพ์ยิ้มแห้งๆให้ลุงเอก แล้วก้มเล่นโทรศัพท์ต่อ อยู่ๆพิมพ์ก็ได้ยินเสียงเหมือนคนถ่ายรูป เลยเงยหน้ามามองอีกรอบ ลุงถ่ายอะไรหรอคะ อยากดูหรอ ลุงเอกยื่นโทรศัพท์มาให้พิมพ์ดู พร้อมกับขยับเก้าอี้มานั่งข้างๆเธอ พิมพ์เห็นรูปถ่ายก็รู้สึกตกใจ มันเป็นรูปส่วนด้านบนของเธอ ที่เห็นส่วนเนื้ออยู่เล็กน้อย คุณลุงลบเถอะค่ะ ลบให้ก็ได้ แต่หนูต้องเงียบๆนะ พูดจบ ลุงเอกก็เอามือมาลูบคลำที่ขาของพิมพ์ อย่าดื้อนะครับ ไม่งั้นลุงจะเอารูปส่งในกลุ่ม พิมพ์รู้สึกกลัว ตอนนี้เธอได้แต่นั่งเงียบ ไม่นานนักลุงเอกก็เอามือมาสำรวจด้านล่างของเธอ แล้วบังคับให้เธอนั่งบนตัก เธอก็ทำตาม เพราะตอนนี้เธอกลัวมาก ขยับสิครับคนสวย เสียงกระซิบข้างหูทำให้เธอตัวสั่นด้วยความกลัว แต่สุดท้ายเธอก็ยอมขยับตามที่ลุงเอกบอก ไม่นานทั้งคู่ก็กลับมานั่งเก้าอี้ของตัวเอง เพราะตอนนี้ฝนกับแม่ก็เริ่มเอากับข้าวมาวางแล้ว กินเยอะๆนะหนูพิมพ์ ค่ะแม่ พิมพ์กับฝนนั่งข้างๆกัน แล้วมีลุงเอกนั่งข้างพิมพ์ โต๊ะอาหารจะเป็นโต๊ะกลม เลยทำให้พิมพ์ได้อยู่ข้างลุงเอก พอกินไปได้สักพัก มือลุงเอกก็มาอยู่บริเวณขาอ่อนของเธอ พิมพ์ทำได้แค่นั่งเกรง เธอกลัวว่าฝนจะเห็น แต่ก็ทำอะไรมากไม่ได้ ลุงเอกลูบลอดใต้กระโปรงขึ้นเรื่อยๆ แล้วมาหยุดอยู่ตรงกลาง จากนั้นก็สำรวจบริเวณนั้น จนกว่าเขาจะพอใจ พิมพ์บิดตัวไปมาเบาๆพร้อมกับตักข้าวกินไปด้วย หลังจากวันนั้นเวลาพิมพ์ไปที่บ้านของฝน เธอก็จะถูกลุงเอกขยำอยู่บ่อยๆ แล้วโดนลุงเอกถ่ายรูปตอนที่เขาเล่นบทรักกันแบบลับๆ จนพิมพ์ยอมทำตามทุกอย่างตามที่เขาบอก บางวันหลังเลิกเรียนเธอต้องออกไปหาลุงเอกตามที่เขานัด ไม่อย่างนั้นคลิปที่เขาถ่ายจะถูกแชร์ลงโซเชียล เธอกลัวและไม่รู้จะทำยังไง เลยยอมทำตามที่เขาต้องการ วันนี้ก็เป็นอีกวัน เธอต้องไปเจอกับลุงเอกที่สวนมังคุด ต่อให้โดนบังคับ แต่ทุกครั้งมันก็ทำให้เธอตื่นเต้นอยู่ตลอด เธอไม่ชอบที่ต้องทำในที่แปลกๆ แต่มันก็ทำให้เธอตื่นเต้นสุดๆเหมือนกัน เธอไม่รู้เลยว่าลุงเอกจะพาเธอไปที่ไหนอีกในครั้งต่อไป แล้วเธอก็ไม่รู้เลยว่าเธอจะหลุดพ้นจากคนคนนี้ไปได้เมื่อไหร่ เธอขอแค่อย่างเดียวคือ อย่าให้คลิปพวกนี้หลุดออกไป เพราะอนาคตของเธอได้พังลงแน่ๆ พิมพ์ได้แต่ขอให้ลุงเอกอย่าทำแบบนั้น และได้แต่ภาวนาให้ตัวเองได้เป็นอิสระในสักวัน <laughs>